ทุกคนฟังดีๆนะ ได้นอนบ้างไหมไม่ได้นอนเลยครับพี่เพราะว่าผมตื่นขึ้นมาไลฟ์เพราะว่า อยากจะหาเงินไปเปิดร้านที่อันนี้ด้วย คืออย่างนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ผมมีเงินทุนเนี่ยก้อนสุดท้าย แบบสุดท้ายเลยนะ คือถ้าก้อนนี้ ไม่ประสบความสำเร็จคือเท่ากับล้มละลาย อ่ะใช้คำนี้ล้มละลาย ผมก็เลยตัดสินใจ คุยกับแฟนว่า เอ๊ะเราจะทำอะไรดี คือไม่กล้า เอาง่ายๆ ไม่กล้า คือถ้าหมดคือแบบหมดเลย ก็เลยตกผลึกด้วยว่าทำไมไม่ไปจ้าง พู่กัน กับปอ หรือแม้กระทั่งกับบีมด้วยอะ มาไลฟ์สด เราก็คิดว่า เออ มันคือก้อนสุดท้าย ถ้าเป็นบีม ปอพู่กันเนี่ย หรือพู่กันกับปอก็ได้ ถ้าไปจ้างน้องมาไลฟ์เนี่ย ผมเชื่อว่า ยังไงก็รอด ยังไงก็ได้กำไร อ่ะ ใช้คำนี้ก่อน ยังไงก็ได้กำไร คิดแบบนี้นะ แต่ประเด็นคือ เชี่ย ถ้าจะเอาน้องมาแล้วเอาน้องมาไลฟ์เนี่ย จะต้องสต็อกของเท่าไหร่กำไร ถึงจะ balance กับจะ cover กับค่าตัวน้อง ก็เลยไม่เป็นไร ตัดสินใจ ทักไปถามน้องเลย แต่คือทักไปถามน้องนะที่เนี้ยไม่ใช่ว่าจะไปจ้างน้องโดยตรงนะ จะต้อง ติดต่อผ่านบอสณวัฒน์แต่ด้วยความที่เราก็มีcontact กับน้อง เราก็เลยแบบ sample เราก็เลยเอา sample คือด้วยความที่มันเป็นกระสุนก้อนสุดท้ายของเราอะเนาะ เราก็เลย sample อะ เด็กๆ <laughs> ค่าตัวตอนนี้อยู่เท่าไหร่อ่ะ แจ้งพี่หน่อยเด้อ เผื่อพี่สู้ไหว เดี๋ยวพี่จะได้ไปติดต่อบอส จริงๆ คืออยากรู้แหละว่าเออค่าตัวมันเท่าไหร่ ก็เลย เออ แต่น้องก็ไม่ตอบเมื่อคืนก็เศร้าใจก็เลยคิดว่าจบแล้ว เพราะว่าคิดว่าคนน่าจะทักหาน้องเยอะแหละ ไม่ว่าจะคงไม่ใช่เรื่องงานแต่หมายถึงเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย เมื่อเช้ามันตอบมาเว้ย เมื่อเช้ามันตอบมา พอเขาพูดกันมันตอบมา ผมบอกได้คำเดียวเลยว่า กูต้องขายอะไรอ่ะ กูถึงจะคุ้มค่าตัวมันอ่ะ ต้องขายอะไร คือถามว่าจ้างไหม จ้าง ทุกคน ผมไหว ผมเชื่อว่า volume ของน้องเนี่ย ค่อนข้างที่จะดี engagement ดี เชื่อเหอะยังไงก็คุ้มในราคานี้ น้องแจ้งราคามาแต่ผมบอกไม่ได้นะว่าราคาเท่าไหร่ แต่แบบ โอ้ พอไปอยู่กับบอสอะค่าตัวจากอย่างนี้นะ ไปอย่างนี้ แล้วแม่งบอกเลยว่า ถึงจะขึ้นแต่คุ้ม ผมบอกเลยว่าที่แน่ๆนะ ถ้าผมจะเอาไอ้สองคนนี้มาไลฟ์ขายของนะ ผมจะต้องสต็อกของนี่ เป็นล้าน ผมก็เลยไม่รู้จะขายอะไรทุกคนช่วยคิดหน่อย ถ้าผมให้ปอกับพู่กันเนี่ย จากราคาเดิม2เท่า ไม่สอง สาม สามเท่าพี่3เท่า แต่คุ้มบอกเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ ขอบคุณหัวใจยังไงก็ฝากกดของขวัญให้ด้วยนะครับ คือตอนนี้ผมพูดตรงๆนะ ผมมาไลฟ์สดเนี้ยคือตอนเนี้ยคือแต่ว่าผมต้องไปติดต่อบอสก่อนนะ ผมยังไม่ได้ติดต่อบอสเลย แต่เดี๋ยว10 ร้อยพันไม่ถึงดอก เป็นนายหน้าดีกว่าสต็อกของเอง คืออย่างนี้พี่ ถ้าผมเป็นนายหน้า TikTok แล้วไปจ้างพู่กันไปจ้างปอมาไลฟ์ผมบอกเลยผมเจ๊งกระบง ผมตุยเย่มารุโกะจริงๆ ยังไงผมก็ตุย เพราะว่ากำไรมันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง แต่ถ้าว่าผมอ่ะไปติดต่อ OEM แบบว่าสมมติทำขนมแล้วกันอย่างขนมทูเล่อย่างเงี้ยขนมที่มันหากินยากๆ คนละไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่คนจ้างไม่ไหวคนซื้อคืออย่างนี้ คือถ้าผมจ้างน้องมาเนี่ย สิ่งที่ผมจะขายคือเอาที่มันใช้งานได้จริงแล้วใช้ได้จริงขอบคุณครับ ก็คืออาจจะเป็นขนมอย่างเงี้ยแหละโน่นนี่นั่นขนมที่แบบว่ากินเล่นได้ราคาแบบง่ายๆ แต่ได้กำไรเยอะ อันนี้ผมพูดตรงๆผมพูดตรงๆนะครับ ผมพูดตรงเลย ขายแก้วน้ำแก้วน้ำอะไรอ่ะ แก้วน้ำอะไรอ่ะครับ จริงๆ เนี่ยนะ ผมมีอาร์ตทอยอยู่ในมือเต็มไปหมดเลย เยอะแยะมากมายก่ายกองราคา แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้งานได้ทุกคนก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นขนมง่ายๆอะครับ ขนมเดี๋ยวก็ต้องไปดูว่าที่ไหน นึกว่าเสื้อบอลโอ้ยไม่ได้หรอก ก็ต้องคือสินค้า อย่างนี้ผมเอาง่ายๆสินค้าเนี่ยถ้าจะเอามาขายมันต้องเป็นเงินมันต้องเป็นงานบวกให้น้องด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษชำระ เฮ้ย ทิชชู่บ่ขายทิชชู่บ่ขนมของใช้ค่ะ เฮ้ย ทิชชู่ ทิชชู่เปียก เฮ้ย เฮ้ย เขาเป็นตัวจริงแล้วฉันเป็นตัวอะไร ทิชชู่เปียก ขายขนมเลียแมวค่ะสร้างแบบไม่ทันเธอคืออย่างนี้คือขนมแมวเลียต้องใช้เวลาประมาณ 6-7 เดือนนะครับ OEM อ่ะเขาผลิตให้เราได้ขั้นต่ำอ่ะอย่างน้อย3 เดือนต้องมีบวกกับไหนจะขออย.เลขทะเบียนอาหารอีกทาสแมวเยอะมาก ทิชชู่กำไรดีครับ ทิชชู่ธรรมดาก็ได้นะ เฮ้ย ขอบคุณครับ ข่าวเป็นตัวจริงแล้วฉันเป็นตัวอะไรทุกคนแล้วก็ลืมบอกนะครับใครอยู่แถวสมุทรปราการนะครับสาขา กุ้งแช่น้ำตาบายหมอแจ็คนะครับ อร่อยมากๆนะฮะอันนี้ต้องไปชิมเองผมพูดเยอะไม่ได้อยู่ตลาดแบ็คมาร์เก็ตนะครับอยู่ที่สมุทรปราการอยู่ข้างกับติดกับโรบินสันสมุทรปราการนะครับคิดว่าวันพุธน่าจะได้เปิดนะฮะก็คือต้องเร่งวันพุธให้ได้เปิดก็ถามว่าเอาเงินจากไหนมาเปิดก็นี่แหละแต่ถ้าถามว่าเงินตอนนี้ไม่เหลือแล้วผมพูดตรงๆนะตอนนี้เงินที่มีอ่ะก้อนสุดท้ายใช้คำว่าก้อนสุดท้ายเลยนะล็อกไว้รอจ้างแมงปอกับพู่กันเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปติดต่อบอสก่อนเดี๋ยวต้องไปติดต่อบอสก่อนแต่ทีนี้มันเลยไม่เหลือเงินไปเปิดร้านกุ้งก็เลย เมื่อวานถอนจากในนี้มาก็ได้อยู่โอเค ตอนนี้ผมเป็นเหมือนบุคคลล้มละลายแต่ว่าเราล้มละลายแบบ เรามีความสามารถผมเป็นคนที่ไม่กลัวเลยต่อให้ผมจะล้มกี่ครั้งผมก็ลุกขึ้นได้เพราะผมเก่งทิชชู่เปียกเช็ดตาแมวบอมาเปิดตลาดมิ่งมาจ้า ไม่ได้ดิมันใกล้ ของแฟรนไชส์ผมมีแฟรนไชส์ด้วยผมปล่อยแฟรนไชส์ด้วยไงทิชชู่ขายง่ายเฮ้ย เจ้าเอาปลาวานบอกเฮ้ยปลาวานเป็นยังไงอะ ปลาวานเป็นยังไง โอเคครับพี่ได้ครับกระดาษทิชชู่ครับโอเคครับ ทำเพลงต่อให้น้องไหม ขึ้นอยู่กับบอสเลย ครับ ขึ้นอยู่กับบอสเลยครับถ้าบอสมองเห็นว่าผมน่าจะทำผลงานให้น้องได้ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้น้องอยู่ในความดูแลของบอสครับคือเราก็ต้องเคารพบอสด้วยคือถ้าเขามีโปรเจกต์ที่จะทำให้น้องหรือน้องไปคุยกับบอสว่าอยากจะทำแล้ว เขาเลือกผมโอเคเท่านั้นจบ ถ้าผมได้มีโอกาส ได้ทำให้น้องนะ เพลงมันจะร้องว่า น้องอยากจะถ้าเป็นของปอนะเดี๋ยวร้องให้ฟังเลยทั้งของปอแล้วของพู่กันเลยถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำให้น้องอีกนะ อันนี้เผื่อนะคือจริงๆแล้วอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้เพราะคนในประเทศไทยมันมีเก่งเยอะมากไม่จำเป็นต้องเป็นผมแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสด้วยว่าจะต้องเป็นผมอ่ะสมมุติถ้าเป็นเพลงของปอก็จะร้องว่าน้องอยากจะท้า challenge ให้อายมาเป็นแฟนกันให้รักกันไปนานๆแบบไม่มีวันเลิกรา ให้อายฮักน้องเบิดใจน้องกะสิฮักแต่อายละว่าไงถูกใจปะลา คันอายบ่กล้าถือว่าบ่แก้ว นี่ อีกเพลงหนึ่งถ้าได้ทำก็จะทำให้ทั้ง พู่กันแล้วก็บีมร้องด้วยกันเลย มันเจ็บใจเหลือเกินตั้งแต่เธอนอกใจ ฉันทนอยู่ไม่ไหวตั้งแต่เธอคุยกัน เขาให้เธอแค่100ส่วนฉันให้เธอเป็นพัน ถ้ามันเป็นอย่างนั้นฉันเองก็คงต้องถอยไป และฉันยังสับสนทำไมใจเธอถึงเลือกเขา เธอเก็บเอาคำว่าเราแล้วเธอก็เลือกให้เขาไป มันช้ำจนเหมือนจะบ้า เธอคงไม่รู้ใช่ไหม ความลับของหัวใจของฉัน มันมักจะโดนกระทำจากคนใจร้ายนี่ครับถ้าปอจะไปทางลูกทุ่งเลยแต่ว่าอันนี้คือบอกก่อนนะว่า ผมเก็บไว้ให้น้องเลย ผมตั้งใจเก็บไว้ให้น้องเลย คือไม่ทำให้ใครเลย แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่ว่าผมจะมีโอกาสได้ทำให้น้องไหม ประมาณนั้น คือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำแล้วก็ให้มันเกิดพัฒนาการ ศรีนครินทร์ช่วงนี้รถติดมาก เอาเพลงเสนอเพราะบอสครับ ผมว่า แต่เพลงต้องยาวกว่าเดิม อันนั้นน่ะมันเป็นเพลงที่ ผมตั้งใจให้มันสั้น เพราะว่าด้วยความที่หลาย ๆ อย่างครับ งบผมด้วยอะไรด้วย เพราะขอบคุณมากครับ เลิศมาก ให้ร้องเต็มเพลงเลยปะล่ะ ให้ร้องเต็มเพลงเลยปะล่ะ <laughs> ขึ้นอยู่กับว่าจะมีโอกาสไหมขึ้นอยู่กับว่าจะมีโอกาสไหมก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเสนอครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะ